สวัสดีครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วครับร้านลุงโอหมูจุ่มสวัสดีครับลุงโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาฮอดแล้วบ้านลุงโอ
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว มาครับเสียว่า บ้านลุงโอบ้านลุงโอนี่เนาะครับเนอร้านเนาะสวัสดีครับแม่โอ้ยนี่ครับนี่ครับโอ้สุดยอดสุดยอด
ร้านนี้ละ
ร้านหมูจุ่มร้านหมูจุ่มเมื่อนี้นัดผู้ใดมาเนี่ยลุงโอว่ากับป้าว่าให้นัด ผู้ใหญ่บ้าน พี่พร แล้วก็ทีมงานผู้ใดอยากมาก็มาโลดเล่าว่านะครับแต่ว่าที่ตามมาน้ำกลนก็มียายพวงยายดอนพระเอกต่อโชคแต่ก็น้องฟิล์ม ลูกสาวยายดอน แต่พี่โอคนขับรถตู้บอกว่าจะพาพี่พรมาพี่พรบอกว่าจะมาอยู่จะมากินอหย่างก่อนหมูจุ่ม
จิ้มจุ่ม หมูจุ่ม
นะครับหนึ่งเข้าพร้อมบ่อันครับลุงโอครับ
โอ้ยหนึ่งเข่าไม่ไหม้เลยนี่ ต้อนรับไม่ไหม้เลยหนึ่งเข่านี่
ปอดโถไกลปันใดก็ได้มาหากันพี่น้อง
ไกลปานใดกันมาหากันนี่ล่ะเพิ่นว่า
เพราะว่าลุงโอเราว่าขันได้มาล่ำพัทยาเนี่ยต้องมาหากันบ่มาบ่ได้นะครับนี่เห็นบอลยืนยันจากลุงโอเลยนะครับพี่น้องนะ
บ่มาบ่ได้
ร้านอยู่นี่เปิดแต่โดนไปได้ลุง
อุ้ย20 กว่าปี25 ปีแล้ว
อยู่นี่ตลอดเล่นบอกกับลูกเต้าเราอ่อนอยู่จังไหนไปจังไหนมาจังหยัง
25ปีแล้วนั่น ลูกเขาเฮ็ดงานหมดแล้วลูกนั่นเขาจบหมดแล้วเขาเฮ็ดงานกรุงเทพ
ก็เลยอยู่สองเท่าเนี่ย
อยู่สองเท่า
ผู้ใดเสือบซอยบัด
ก็อยู่สองเท่าแล้ว
เสิร์ฟกันเองเลย
ลูกค้าพร้อมแล้วลูกค้าก็ดีดีเลยร้านนี้
โอ้ยเนาะ อันนี้เศร้าเพิ่นบ่พอหรือซื้
บ่บ้านเจ้าของบ้านเจ้าของ
อเลยแมันบ่โอ้บ้านเจ้าของในพี่น้องบ่ได้เศร้าได้ครับแสดงว่ามาอยู่นี่25
บ้านเจ้าของ
ปี
20 กว่าปีแล้ว
จนได้ซื้อบ้านหลังนี้ พาดพ่อซื้อตอนนั้นแพงบ่
ตอนนั้นก็2 ล้านกว่าบาท
2 ล้านกว่าซุมื้อนี่คือสิบ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้ซุมื้อก็5-6 ล้านแล้วซุมื้อ
กว่า 2 ล้านกว่าซุมื้อนี่5-6 ล้านเด้พี่น้อง
มาเด้อยินดีต้อนรับทุกคนยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนเด้อ
อยู่พิกัดใดอาหารลุงโอบอกซะก่อนพิกัด
หลังบุญถาวรอยู่หลังบุญถาวรพัทยากลาง
ครับ
หลังบุญถาวรหลังบุญถาวรพัทยากลางเนี่ยทางหลังนี่
พัทยากลางหลังบุญถาวร นะครับมันเป็นสร้อยอันนี้เนาะเขาเจ้ายังก่อนเอิ้นสร้อยยังก่อนนี่
FC ซอยยูเมะพะเนียดสร้างซอยสี่ติ๊ก
พระเนียดสร้างพระเนียดสร้างซอยซี
พะเนียดทางซอยสี่หลังบุญถาวร
นะครับผมผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับเป็นแฟนคลับ
ก็แวะได้
FC
FC ทั้งหลายก็แวะจิ้มจุ่มลุงโอได้เด้อ
ครับ กับ FC เพชรลำเพลินเฮาแวะมาได้
เพชรลำเพิ่นแวะได้กินฮอดคิดถึงลุงโอก็แวะได้
นะครับ แมนเรียวเสียออกมาฮอดแล้ว
ครับ
เมื่อนี้ลุงโอว่า อันเรียกสุดใหญ่ว่าสันลุงโอว่า
สุดใหญ่
เราจัดให้สุดใหญ่เลย
สุดใหญ่เลยไม่รู้โอ
จริงๆแล้วลุงโอปิดร้านแต่ทุ่ม
โอ้ย4-5 ทุ่มก็ปิดแล้วนี่รอดิ
โอ
รอ้เพชรลำเพิ่นเท่านี่ล่ะ
ครับ 4-5 ทุ่มก็ปิดแล้ว
รอทีมงานอาจารย์นี่ล่ะ
บาทนี่บ่แม่นว่าแต่อัน จัดสุดใหญ่ให้ได้ที่อยู่ที่นอนเพิ่นก็ว่าเตรียมไว้แล้วพี่น้องโอ
โอ้ยเตรียมเรียบร้อยที่อ้ยู่ที่นอน
ยจะแม่นดีหลายยังวะ
แอร์เย็นฉ่ำ3 ห้อง
แกอยู่ สามห้องพุ่นน่ะ
คักได้ยน
อยู่นี่บ่ครับอันลุง
นะ
หม่องนอนโอ้อยู่พุ่น
พูดเราไปพูดอยู่นี่เล็กน้อยเต็มมับเลย20 กว่าคนอยู่นี่
เพราะว่าหม่องจอดรถมันยากเนาะหม่องนี้มันแคบเนาะ
เอาไปจอดได้มองให้อยู่ไปจอดได้มีมองจอดอยู่
ครับครับเอาโอเคจังว่ากันแต่ว่าตอนนี้มาเยี่ยม
จังว่ากินข้าวอิ่มคุยกันเรียบร้อยคนละจังว่ากัน
ครับผมมาเยี่ยมร้านก่อนพี่พร ครับผู้ใหญ่บ้านอาจสินำมานำก้นผู้ใหญ่บ้านบ่ฮู้แต่ว่าพี่พรว่าสิมาเพราะว่า พี่โอเพิ่นว่าสิขับรถมานะครับ
นั่นล่ะลุงโอฝากเนื้อฝากตัวน้ำเด้อผู้ใดมากกับแวะได้เพชรลำเพิ่นเฮา
นี่ครับคุณป้าเฮา บุกครัวแล้วเด้อขออนุญาตบุกครัวแล้วเด้อบัด
นั่งเลยนั่งเลย
อยู่กันสองเท่า
อยู่สองเท่า
โอ้ยใจมันดีหลาย
ลูกสาวเขาก็เฮ็ดงานยุ่งเทพ
ลูก ลูกเต้าก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปแล้วบ้านหลังนี้ซื้อ
แต่ว่า เขาก็มาเที่ยวนี่แหละเขามาเที่ยวพากันนอนเอเล่อยู่ข้างบน
อ๋อครับ
ธุรกิจครอบครัวอยู่กันสอง
ธุรกิจครอบครัว
โอ
คน
ล่ะ
้ครับ
ลุงโอก็ได้
หมายถึงว่าเขาเปิดมาใน25 ปีแล้ว
แมนแมน 24 25 ปี
ตะกี้นี่อยู่ใส่ครับร้านอยู่นี่เลยเป็นบ่
อยู่นี่เลย
เริ่มต้นอยู่นี่เลย
เริ่มแต่ก่อนนี่เป็นร้านเสื้อผ้าลุงโอเห็นเสื้อผ้าแต่ก่อน
มาซื้อเลย
เสาเขาอยู่ใหม่ๆเลย
เขาอยู่สองห้องห้องนี้
อ๋อครับ
แต่กี้ลุงอยู่สองห้อง
เปิดคาราโอเกะ
ครับ
คาราโอเกะแต่สมัยกี้ปิดคาราโอเกะ
โอ้ครับผมครับผม บ้านนี้ก็เลยซื้อเลยตัดสินใจซื้อเลย
ขยับขยายตัดสินใจซื้อในๆแล้วก็ได้อยู่แล้ว
แต่บ้านนอกบ้านหน้าเขาอยู่จังหวัดใดบ้านนี้
อยู่ละเอียดลุงโออยู่ละเอียด
ร้อยเอ็ดอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอเมืองสวง ป้านี่อยู่น้องพ่อ
น้องพอกร้อยเอ็ดทางกลับบ้านผม
ละเอียดคือกัน แมนแมน
น้องพอกผมไปพ้นท้องน้องพอกกันละ
ลุงโอยินดีต้อนรับ FC ทุกคนเด้อ
ครับมาเด้อครับพี่น้องมาอุดหนุนลุงโอน้ำผู้ใดอยู่พัทยา
แมนแมนแวะได้แวะได้พี่ลำเพิ่นแวะได้
นะครับ พระเนียดช้างซอย 4
แมนพะเนียดช้างซอยซี
ครับผม
ร้านจิ้มจุ่มนายโอสั่น
อ่ะโอเคเดี๋ยวถ่ายายดอนยายพวงถ่าน้องฟิล์มถ่าพระเอกต่อโซ่ถ่าพี่พรพฤดีนะครับถ่าผู้ใหญ่บ้านนะครับมาอยู่นี่เพราะว่าลุงโอบอกว่าบ่มาบ่ได้นะครับบ่มาบ่ได้คันบ่มาสิเศร้าเป็น FC เพิ่นว่าก็เลยได้มานะครับผม
เศร้าเป็นเลยเศร้าเป็นเลยกันมา
โอเคโอเคเอาเดี๋ยวนั่งถ่ายจะเข้าต้องเสียเนาะเนี่ย จะนอนจะนอน บ่ไม่ยาได้กินแล้วก็นอนนี่คือแมงบงเนี่ย <laughs> โอ้มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วหมูจุ่มหมูจุ่มคักบ่บาดเนี่ยหมูจุ่มร้านลุงโอ นะครับลุงโอเตรียมไว้ผู้ใดจักมันจักโตะ มึงตีล่ะ นี่กับแม่นของพี่พร ของพี่พรของ
สวัสดีครับสวัสดีโอ้คนดังสิ
เอ้าผู้ใดล่ะเอ้ามาแล้วบ่โอ้ยพวงติดเพิ่ม พระเอกต่อโชคมาเลือกนั่งเลย
นั่งรถคนละโตเลยนั่น จับเลย
ใส่ละแม่เฒ่าพ่อเฒ่าดอนเขาอยู่ใส่ละ
ส
มา
วัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เออนี่ แม่เฒ่าเขาอยู่ใส่โอ้พ่อเฒ่าข่อยเทิงแม่เฒ่าเทิงพ่อเฒ่า
นั่งเลยนั่งเลย กินไอ้อิ่มเลยนี่
เอาเลือกเอาเลือกเอา
นั่งเลยนั่งเลย
ลุงโอแล้วว่าขันบ่มานี่เครียดแล้วว่า
โอ้ยบ่เศร้าเป็นแฟนคลับเลย
เออ
อันบ่มาเป็นแฟนคลับเลยมาพัทยาตรงมาแม่ลูกโอ
คิดเบิ่งว่าห้องเราเปิดไว้3 ห้องพุ่น
อะไรล่ะ
อยู่นี่ใกล้ๆนี่
นี่ห้องแอร์เย็นฉ่ำเปิดให้เลยนอนบ่ต้องเสียตังค์
บาดในมืออื่นเราสิมีบักฮุงบักหอยมีหยังไห้ก็เอาไปคั่ว
มีบอกหุ้งบอกพึ่งให้แม่ครัวพร้อมมือ
นั่น
ยังพากันคิดยากว่าสิไปเปิดห้องใส่อยู่
ว่ามีห้องเรียบร้อยละ
โอ้ขอบคุณครับ
เราว่ามีบักฮุงบักหอยมีหยังไห้อีกคั่วอันเพชรลำเพื่อนเฮามืออื่นว่าซั่นเราว่าสิเอาใส่รถจานลอยไปนำว่าซั่นว่าโอ้ยขอบพระคุณหลายๆนะครับ หักเพียงอีหลีนะครับลุงโอคันบ่มาก็บ่ได้สิเครียดว่าซั่น
โอ้ย เครียดเครียดบ่มาบ่ได้ติดตามกันมาโดนไปแห้งบ่แม่
ครับ ถ้าอันพ่อใหญ่โอกับพี่พรบัดเนี่ย โอ้ยบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
เอา
เหมือนอยู่บ้าน
นั่งยกกระติกไปเลย
มันอยู่บ้านเลยคุณลุงเราว่าเหมือนอยู่บ้านเลยนะครับ
ยกไปเลยกระติกยกไปเลยนั่นนะ
ลุงโอว่าเอาเลยจัดเอาคือเจ้าเงื่อนเจ้าของรถว่าซั่นมีหอดก้อยได้พี่น้อง
ห้องไปแห้งนะ เอาเลย
ก้อยขมๆนะครับป้าเราเฮ็ดก้อยขมๆพี่น้องเลย
นั่นละบ้างหันละบานไปอยากได้กระจกเลย
นะครับ บ่แม่นแต่หมูจุ่มได้ก้อยเนื้อพร้อม ใช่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 
ยกมาเลยจัดการเลย
โอ้เพื่อสิเสด็จได้เนาะแม่เอ้ย เมื่อยเอเลย เอายังอีก2งานเท่านั้นดอก <laughs> ก็สิได้เมื่อบ้านแล้วล่ะ ถ้ากรุงเทพเนาะแต่ว่าก็ได้เลิกเร็วอยู่ดอกว่า ยายพวงเบาหวานเราสิขึ้นแล้ว เอาบ้านในกสิทา พี่พรกับพ่อใหญ่โอนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านจักสิมาบ่บุจังว่ากันจังว่ากันเอาจวดจวดจวดโอ้ยมาแล้วบ่ มาแล้วบ่ทั้งผุนมาแล้วบ่ถ้าปีพระกันกินอิ่มบ่แล้วมาทั้งผุนว่าแต่มาไม่เอา พุ่นน่ะเจ็บพวงแก้ร้อนกับย่างห้วนอยู่พุ่นลุงกับย่างทาอยู่นี่
ยิ้มพอแห้งหมู่นึงว่าติ
ใช่ล่ะ มาแล้วบ่ โอ้ยคือมาซาแต่เนาะพ่อเอ้ย มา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 
มุดกับปักโง่โค้งโง่โค้ง
โอ้เขาก็บอกว่าให้พี่มาซอยสี่ซอยสี่สิมาอย่างน้ำหมดน้ำหมดอย่างเดียวเนี่ย ว้าย
เอาแบบตรงๆเนี่ย
โอ้รถตำหัว <laughs>
อันนี้โค้งเลี้ยวไปโค้งมาอยู่
ขี่ไล่เนาะ เป็นคนขับรถจะไหนมาขี่ไล่แต่ เป็นคนขับรถได้ไหนมาขี่ไล่แท้ เฮ้
บักมุดมาโอ้ยบ่ไหว
เสร็จละลงมาละบ่ ป้าไหนพากันกินเดียวแล้วได้นี่
เราก็กินไหมกลัว
พูดไม่ยร้อนกับไปนี้จากเราไม่ยพวงกับไปรถแล้ว
กลับได้ถ่ายรูปกันเด้อ
เออ
เอา
เฮ้ย
ให้ถ่ายรูปก็เด้อแล้วว่ะ
ให้เบิ่งเด้อ
เออเฮ็ดว่าก็ได้
เสร็จละพวงเอ้ยยาย
บ่ทันได้จ่ายเด้อผู้กินแล้ว
ทำไมวันนี้ลุงโอกับป้าไม่ยอมนอนกี่โมงกี่ยามแล้ว
ตาล้านเพิ่นก็งามงามพี่น้องพ่อใหญ่โอ้ เมื่อวานสิไปทะเลเด้อ
ปาดหัว
ไปทะเลซะก่อนไปเบิ่งจะเข้า
ตกแหบ่
บ่แม่นเพิ่นว่าเขาห้องพักน่ะ6 โมงเช้า มันจังสิได้ออก6 โมงมื้ออื่น คันเขาตอนนี้มันออกเที่ยง ประมาณนี้นะ
นั่นแหละ
เอ้าไปจังได๋คือพากัน บ่ลงบ่หยังติเดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะ ข้านถ่าเด้
เจ้ามาเขาเจ้า
ครับเข้ามาในร้านนี้เอาดอก
มาเขาเจ้ามัน
จักว่าถ่าอยู่ได้เนี่ยซุปนี่กินอิ่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะท่านลงจากรถมาทั้งรถตู้ทั้งรถผู้ใหญ่บ้านซะเด้อ ลุงโอแล้วว่าสิถ่ายคลิปโปรโมทร้านแล้วนำอยู่จัดไว้กับโปรโมทซอยเพื่อนพร้อม เอามาลุงมาถ่ายคลิปก่อนเฮา พากันนอนในรถนั่นล่ะอย่าลงมาเด้อ <laughs> นอนอยู่ในรถนั่นล่ะอย่าพากันลงมา อันลุงโอดับไฟก่อนหั่น บ่คือแล้วล่ะ สาดน้ำใส่ <laughs> เอาเบาน่วงหัวมวนกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาลุงโอถ่ายคลิปครับตอนนี้จะโปรโมทร้านช่วยลุงโอ นะครับ พ่น
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยคิดฮอดคิดถึง
เอาสิมือจังมาซะ อิ่มเมื่อไหร่ได้ตั้งนี่ขออนุญาตบาทข้ามเนาะอิ่มเบิดนี่จากแล้วเด้อ เสร็จแล้วนี่หน้าหน่อยบ่มาบ่ โอ้สรุปแล้วเอาพูดเตาฮ้อนเบิดแล้วพูด มา เขากินอิ่มหมดแล้ว จากว่าคือบ่มามื้ออื่นเนาะพอเนาะสะดอก
มาโอ้ยสวัสดีสุขุทุกคน
ว่าแม่นลูกค้าว่ามีให้เจ้าของ
สวัสดีครับโอ้ยได้ยินแต่ชื่อเสียงเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ลุงโอไม่เปิดร้านเพราะว่ารอต้อนรับ รอต้อนรับ ฮะ อันนี้เก็บหลักฐานนะเนี่ย
ปลาไทยหมดแล้วบ่เนี่ย
ปาดหนังของตึงหนังตาหย่อน
บ่ที่ท้ายอยู่นี่ที่ท้ายอยู่นี่
ปาดอบอุ่นแห้งพี่น้องอบอุ่นแห้ง
มากะไว้ครบทีมงานนี่ที่ท้ายสันนี่
มาร้านลุงโอมื้อนี้อบอุ่นแห้งนะครับพี่น้องทีมงานเฮา
แสดงว่าคัน เพชรลำเพิ่นผมบ่มามื้อนี้ก็สิเศร้าเป็น FC สันนี่
นั่นฟังเอาโลดเด้อบาดนี้เด้อ นี่จากปากเพิ่นเด้อ
เอามาก่อนมาก่อน โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับเอาน้ำก่อนสันเอา
จากปากลุงโอนะครับ ถึง
เอาคือกัน
ผู้ จากปากลุงโอถึงผู้บริหารถ้าทีมงานเพชรลำเพลินไม่มาวันนี้
นี่วะ
คันบ่มาหาลุงโอมื้อนี้ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับอีกรอบนึง
วัดดีสู่ทุกคนเด้อครับเด้อ
ครับ
คันบ่มาหาลุงโอมื้อนี้ก็สิเศร้าเป็นเพชรลำเพิ่นแล้ว
น่าเห็นบ่
โอ้นี่บ่ลุงโอ
บัตรนี่ซื้อบัตรซื้อจังไหนหรอซื้อบัตรเว้ากับผมว่างั้นเรื่องซื้อบัตรซื้อแนวไหน
เนี่ยลุงโอ
อันนี้ลูกโออันนี้ปลา
บ่เบิ่งก็ซื้อ
บ่เบิ่งก็ซื้อ
บัตรอ่ะ
ทีมไปซื้อ
บัตรออนไลน์นะเอา คักบ่
ป้าโอ
ซื้อบัตรออนไลน์บ่เบิ่งข่อยก็ซื้อข่อยซื้อถิ่มไว้ซื้อนี่
บ่เบิ่งเขาก็ซื้อ
แน่นอนบ่
พี่น้องเจ้าบ่
พี่น้องไทยร้อยเอ็ด
โอ้ อันนี้อันนั้นลุงโออันนี้ป้ายัง
อันนี้ป้าอันนี้ป้า ป้าน้อยป้าน้อยป้าน้อยลุงโอ
ป้าหน่อย โอ้ป้าหน่อยว่าเขาไม่เห็นแต่ลุงตู่เนาะ
บ่แม่นอันนั้นคนละอัน อันนั้นขายน้ำดอกนะขายน้ำบ่คนละอันคนละอันคนละคนคนละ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 คน
เฮ้ย
ไอ้ปลาพวง
โอ้ยเอา
ป้าปัว
เอานั่งนี่ก็มีสิ
มาใส่มาจังหนังถอดนะแว่นนั่นนะ
โอ้ เอา เอาเจ้าว่าได้ใส่นี่ถอดแล้วครับ
คือมวนแต่บ่ได้อบอุ่นขนาดนะครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยว
ลุงโอแล้วกับเราก็เป็นกันเองพี่น้องนะครับเพิ่นก็
อีกไม่บ่นี่
ต้อนรับดีดีเปิดห้องไว้ให้
มาหาบิณฑบาตที่เขา
ไปนอนห้องลุงโอเปิดไว้ให้
ที่ตีสี่แล้วนี่
ก็ดีค่ะแท้
ตีสี่แล้ว
จ้า
บ่แม่นเข้าใจว่าเราเฮ็ดอาหารทาเกรงใจเราว่าสิไปหากินข้าวกันได้สิมาแต่นี่
หาบิณฑบาต
ไม่คือเพิ่นกำชับ
กับลุงโอเป็นลาน
นักกำชับหนาว่าให้มาให้มาจังซี่แหม
หูจักว่ามีลาน
ครับ
นั่นน่ะโอ้ขนาดแดงใจไว้โอ้
อัน คุณนายทั้งหลายกันเลยมาร่วมตัวกันเนาะ
แม่นน้ำก้นกันมานี่ล่ะ
เอา
เนี่ย
ได้ยินก่อนเลยจ้า
เพิ่นว่า
โอ้ยเย่กับน้องนายกับน้อง
มาอยู่นี่25 ปีแล้ว
ว่าโซ่
ซื้อบ้านหลังนี่
เอา
ตะกี้ซื้อ2 ล้าน 4แล้วป่ะซุมื้อนี้6 ล้าน 7 ล้านแล้วว่าซั่น
คิดแต่
25 ปี
แรกเขานอกเขาว่าแม่นลูกค้าเพิ่นเมีย เด้อ คอยเขาว่าแม่น
แซ่บเลยรสเลิศมากเลยจ้ารสเลิศมาก
แม่นบ่ ซื้อร้านซื้อเพิ่นว่าร้านหยังนี่
ลุงโอหมูจุ่ม นะลุงอัน
เอาฟัง
อันนี้พัทยาอะไรซอยอะไรพัทยาอะไร
นี่ นี่แหละแม่นบ่ไหน
ยังก่อสร้างยังก่อ
พัทยากลาง
พะเนียงช้างซอย4 พะเนียงสร้างซอย4ครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้
ซื้อซอยเลย
ไออันนี้บอสซื้อเจ้าของร้านซื้อลุงโอ
แมนครับ
แต่ว่าอยู่ในนี่ครับจิ้มจุ่มนายโออาหารอีสาน
แมน
อยู่จุดนี้อยู่หม่องไหนครับนี่จุดนี้
แมน เอาว่างั้นผมก็ถามไปแล้วล่ะ
อยู่นี่อยู่ไอ้หลังบุญทวรพัทยากลางซอยอยู่นี่
ลุงโอพูดอีกที
พัทยาช้างซอยสี่
เขาเอิ้นว่าพัทยากลางเหนือใต้
แม่น พัทยากลางครับพัทยากลางหลัง
พระเนี่ยพระเนี่ยช้างซอยสี่
พัทยากลางเนาะ
พัทยา โอ้ยเคยสิบ่หลังอ่ะอำพรซีฟู้ดนี่บ่อันที่ซื้อไปแล้วนี่
แม่นแม่นแม่นอยู่ข้างหลังเลยอยู่ข้างหลังน้ำพรซีฟู้ดเลย
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งโอ้ยค่อยได้กิน
โอ้ เจ้าขึ้นมาดูหน่อยเจ้ามาดูดิ
เพชรลำเพิ่นมาเยี่ยมมาถาม
เจ้ามาดูบ่
เด็กเก่าเด็กพัทยาเก่า
โอ้ เด็กเก่า
นี่
บ่แม่นเด็กเก่าหรือมาหาเด็กเก่า
มาหาเด็ก
เอ้ย
มาหาเด็กเก่า
อันนี้แม่พ่อเด้อนี่แม่พ่อนี่
นี่ครับ
เอ
เด้อ
อครับผม อันนี้น้องโม
น้องโมน้องโมโอ้สวยเนาะตัวจริงมันคือสวยแต่เนาะ
น้องโมน้องโม ครับแอดมินโมแอดมินโม
ตัวเปลี่ยนมาสิเอาพี่น้องครับ
นั่งก่อนพอคุณยายนั่งก่อนเด้อ
อ้าวโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซะมีเนาะทีมงานมาฮอดแล้วนะครับผู้กินแล้วก็มีผู้บ่ทันกินก็มีครับพี่น้องอ้าว
เสียงดังไว้ขออนุญาตหลายๆเด้อ
ฝากร้านลุงโอนะครับพัทยากลาง
ฝากบ้านนี้เด้อฝากร้านนี้เด้อ
นะครับ
นี่
ลุงโอ FC ทุกคนทุก
ครับผมร้านหมูจุ่ม
เอาเบิดโลก
คนก็ได้
นะครับ
นี่เบิดประเทศนี่ว่าเห็นแต่เมือง
พะเนียงช้างซอย 4นะพี่น้องเด้อเพิ่นสิอยู่ติดถนนเลยครับนี่ครับคุณป้าหน่อยเราเฮ็ด
เห็นเมืองที่บ่หลับบ่นอน เมืองที่ไม่หลับนอน
จวดจาดไปยกไปป้าเฮา นี่มาแล้วมาแล้วนี่ครับชุดหมูจุ่ม
เอาไปเลย
นี่ครับไปแล้ว
เอ้า โอ้โห
อ่ะโอเคครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณลุงคุณลุงครับผม
ทางพี่ก็มีคนดิ
โอเค
ไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบาย
มาจากญี่ปุ่นดิครับ มาจากประเทศไหน
หมูหมู